ค่ะสัปดาห์นี้นะคะไฮไลท์อยู่ที่ราคาไก่ ราคาหมูไทย ราคาหมูเวียดนามนะคะ แล้วก็จริงๆราคาหมูจีนเรียกว่าปรับตัว ยกแผงปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในสัปดาห์สุดท้ายของปีนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลย
ครับ
มาที่ราคาไก่มีชีวิตก่อนนะคะ สัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่สิบบาทห้าสิบ ซึ่งจริงๆทางเราเองก็ลุ้นนะคะว่าจะแบบจะได้กลับมาเห็น สี่สิบ ไหมนะคะ ก็ได้เห็นนะในสัปดาห์สุดท้ายของปีพอดี เพราะว่าตอนนี้
ครับ
ต้องบอกว่า demand เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ส่งการส่งออกเร่งตัวขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไก่เนี่ยเขาเป็นสินค้าทดแทนในช่วงที่ราคาหมูเขาปรับตัวขึ้นค่อนข้างเร็วนะในช่วงที่ผ่านมานะคะ ราคาหมูไทยก็ยังเพิ่มขึ้นไม่หยุดนะคะ
ครับ
เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ week on week ค่ะ มาอยู่ที่ หกสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ จากความต้องการเพิ่มขึ้นในช่วงปีใหม่ แล้วก็การเตรียมสต็อกล่วงหน้าสำหรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ซึ่งการเตรียมสต็อกสำหรับเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งหมูเวียดนามเองแล้วก็หมูจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเราก็เทศ- เทศกาลจะคล้ายๆกันเนาะในภูมิภาคนี้นะคะ ก็ทำให้ความต้องการเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงในช่วงปลายปีนะคะ
ครับ
อ่า ดูสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ หวานทำกราฟมาให้ดูนะคะเออจะเห็นนะคะว่าตัวแรกเนี่ยที่เป็นราคาไก่อะค่อนข้างแข็งเนาะค่อนข้างแบบไม่ไม่ขยับเยอะมาก แล้วก็กลับมาอาจจะ drop ลงนิดหน่อยในช่วงเอ่อ quarter สามแล้วก็กลับขึ้นมาได้นะคะ ส่วนเอ่อราคาหมูไทยเนี่ย
ครับ
Swine Price ด้านด้านขวาบนนะคะจะเห็นว่าในช่วงครึ่งแรกของปีโอ้โหดีมาก แล้วก็มาทำให้เราใจแป้วในช่วง quarter สามแบบว่าเขาก็ค่อยๆกลับขึ้นมาได้นะคะในในช่วงสุดท้ายของปีนะคะเช่นเดียวกับหมูเวียดนามนะคะครึ่งแรกดีมากนะคะ
ครับ
พอ quarter สามก็ถอยลงมา แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาเร็วเร็วมากๆเร็วที่สุดนะคะ ส่วนราคาหมูจีนนี่ก็จะค่อนค่อนข้างที่จะต้องให้กำลังใจเขานิดนึงนะคะ ว่าเอ่อผู้เลี้ยงยังขาดทุนอยู่นะคะ
ครับ
ก็ต้องให้กำลังใจเขาหน่อยนะคะเอ่อทีนี้นะคะ โดยภาพรวมของกลุ่มเนี่ยนะคะเอ่อเรายังมองว่าเราเลือก ซี เอฟ พี ที นะเป็น Top Pick นะคะ ยังเห็นเลยว่าราคาไก่ค่อนข้างแข็งแรงไม่ต้องลุ้นมากนะคะ แล้วก็ราคาต้นทุนวัตถุดิบโดยเฉพาะราคาถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองเนี่ยค่อนข้าง benefit เอ่อตัว จี เอฟ พี ที นะคะ แล้วก็อย่างที่เอ่อทั้งทางกลยุทธ์นะโปรยมาตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่า เอ่อมีเรื่องค่าเงินบาทใช่ไหมที่ที่แบงก์ชาติเขาเขาพยายามอ่ามีมาตรการอยู่ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นในเอ่อเรื่องของ
ครับ
valuation เองของ จี เอฟ พี ที อะค่ะที่ค่อนข้างจะ laggard ตอนนี้ พี อี ไม่ถึง ห้า เท่าด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราชอบก็คือ ที ยู นะคะ เพราะว่า ที ยู เนี่ยจริงๆ ปี สองห้า เนี่ยนะคะผลการดำเนินงานอาจจะมีการขลุกขลักเรื่องทั้ง ยู เอส Tariff เองนะคะ แล้วก็เอ่อตัว เอส จี แอนด์ เอ ที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าพอปีหน้าแล้วเรามองว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนขึ้น แล้วก็คลี่คลายลงนะคะ เราก็มองว่า สอง ตัวเนี้ยเป็นเอ่อ top pick ของกลุ่มนะคะทั้ง จี เอฟ พี ที ทั้ง ที ยู นะคะ ค่ะ ของสำหรับกลุ่มเกษตรมีเท่านี้นะคะ